นะคะสาวๆกำลังจะเต้นท่าอะไรนะท่าอะไรนะ ชื่อท่าอะไรนะ
ใช่เหรอ
วีแชร์
ค่ะ
วีแชร์เออ
เขาเขาไม่เอา PR เขาจะเอานาง
วิแรงมาก เป็นหนูหนูโกรธนะ
ไม่เอาอ่ะพี่อา เป็นได้จะไม่ใส่ชื่อพวกเธอไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องถอยอ่ะ
PR หรือเปล่า PR
เลนมันไม่ได้อ่ะ
ไหมคะ
โอเค
อืมชาลอตเขาพิ้วอยู่นะ
พร้อมไหม มาใกล้ๆกันหน่อย พร้อมยัง
มันหัวไหลไปข้างหน้าหรือข้างหลัง
เอาไม่ได้มัน ระยะเปิดตัวมา
ถ้า
เอาอย่างหนึ่งสองสาม
หน่อย อ่าไป
หนึ่งสองสามไป
สาม เออเออเออนี่นี่นี่เออเดี๋ยวแต่ละคน
แคปไว้นะครับแฟนคลับแคปไว้
นี่เป็นไง เออ
ชาลอตไม่ได้ชาลอตไม่ได้
ให้หนูเต้นอีกรอบหนึงเต้นได้ไม่เหมือน
เออได้อยู่
เออ
เดิม
ไฮดี้ไฮดี้คือไม่ได้ไฮดี้รีบ พลังใบมันต้องรีบใช่ปะ
ไหนไหนมือมันต้องยังไงนะ
ไม่ก็จะเป็นเหมือนว่าเราย่อลงใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆย่อค่อยๆย่อค่อยๆย่อ
อ่า
โอ
ลง
อ๋
แล้วเราก็
้
อ
ดันตัวไปข้างหน้าเหมือนเหมือน wave อย่างเงี้ยเลยค่ะ
อ๋
แต่ว่า
อื
อ
แบบ
ม
อ่าเอวกับมือมันจะแบบสวนทางกัน
เนี่ยยากแล้วยากแล้ว
เออ ยากแล้วเออ
แบบว่าเออแบบอ่า
เออ
เออ โอ้ยทีหน้าได้ ทีหน้าได้ เออ
ลอยรอบหนึ่งลอยรอบหนึ่งเออ
ดีนะ
แต่ชาลอตน่ะคือทำท่าอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้
เออ
อ่า
ย เออ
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 ไม่ยากไม่ยาก
ลองลอยรอบหนึ่งของสอนแล้วลอยรอบหนึ่ง
โอเค
อ่ะ พร้อมกันอีกทีหนึ่ง
ใส่ feeling เอิกอาร์เข้าไปด้วย
หนึ่ง หนึ่งสองสามเริ่ม เออ
เออ
ไฮดี้ยอมพลังใบจริง
ใครที่บอกว่าถ้าไม่ได้แต่หน้าเอาไว้ก่อน